رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความเมตตาปราณีฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รักและก็เคารพทุกท่านครับ ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านครับเรื่องของการซิกรุลลอฮ์เป็นเรื่องใหญ่เรื่องการรำลึกถึงอัลลอฮ์เป็นเรื่องสำคัญ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาในตอนก่อนๆนี้แล้ว ซึ่งวันนี้ผมใคร่ขอนำเสนอนะครับเกี่ยวกับการซิกรุลลอฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกมุมหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการ กล่าว ในขณะที่เราจะออกจากบ้าน เวลาพวกเราจะออกจากบ้านนี่นะครับรอซูลุลลอฮ์ได้สอนวิธีการหรือดูอาหรือซิกรุลลอฮ์ในขณะที่ออกจากบ้านไว้อย่างไร นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า วะอิซาคอรจัรรอจุลุมินบัยติฮิ กอลาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กอลาบิสมิลลาห์ตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ รอซูลบอกว่าชายคนหนึ่งเมื่อออกจากบ้านเขากล่าวบิสมิลลาห์ ตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ ละวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ถ้ากล่าวอย่างนี้แล้วฟะกอละก็ได้กล่าวว่านบีก็กล่าวว่าฟะยุกอลละฮูอัลลอฮ์ก็จะกล่าวกับเขาว่า กูฟีตะ พอแล้วท่านพอแล้วไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครแล้วอัลลอฮ์ตาลาจะดูแลท่าน นะครับ และวะฮูดีตะและท่านก็จะรับฮิดายะห์ทางนำจะไปไหนมาไหนอย่างไรอัลลอฮ์ตาลาจะเป็นผู้ซึ่งที่ฮิดายะห์ทางนำให้กับท่าน วะวูกีตะ และอัลลอฮ์ก็บอกว่า เราและท่านก็จะดูแลถูกดูแลรักษาหมายความว่าอัลลอฮ์ตาลานั้นจะรักษาท่านจะดูแลรักษาท่าน นะครับท่านจะไปอย่างไรอัลลอฮ์ตาลาจะดูแลรักษาท่านไม่ให้ถูกอันตรายไม่ให้ชัยฏอนมาล่อลวงแล้วก็ให้ดำเนินชีวิตอยู่ในหนทางที่ถูกต้อง แล้วก็สุดท้าย ฟะตะนะฮะละฮุชชัยฏอน หรือฟะตะนะฮะละฮุชชัยตีน นะครับ คือหะดีษบอกฟะตะนะฮะละฮุชชัยฏอนคือชัยฏอนนั้นจะออกห่างไกลจากเขานะครับจะไม่สามารถจะมาล่อลวงเขาได้ระหว่างไปทำงานที่โน่นที่นี่ก็จะไม่มีชัยฏอนที่จะมาล่อลวงในการที่จะไปดึงเขานะครับไปทำซินาไปเสพยาเสพติด นะครับหรือว่าไปดื่มสุรายาเสพติดต่างๆนี่คือการดูแลรักษาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ อัลลอฮฺตะอาลาก็จะดูแลรักษาเขาไม่ให้ชัยฏอนมาล่อลวงเขาไปทำ สิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาไปโกงเขาไปลักขโมยเขาเหล่านี้เป็นต้น นะครับนี่ก็คือคุณค่าราคาของการซิกรุลลอฮ์ และการซิกรุลลอฮ์อย่างนี้นะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็จะทำให้เขาเป็นคนมีอีหม่านมีศรัทธาจะตายก็ตายในอีหม่าน แล้วก็อัลลอฮฺตะอาลาก็จะประทานริสกีกับเขาในยามใดที่เขา ใช้ชีวิตอยู่แล้วปฏิบัติ ตัวให้ซิกรุลลอฮ์อยู่ตลอดอย่างนี้นะครับริสกีก็จะไหลมาเทมานะครับแล้วก็จะมีความสุขความจำเริญกัน ครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับวันนี้ ก็ จะได้ขอ พูดคุย นะครับวันนี้ก็จะได้ขอพูดคุยกับพี่น้องในมุมนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วในคราวหน้าก็จะได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ถึงคุณค่าราคาอันยิ่งใหญ่ กับตัวผู้ที่กล่าวนะครับว่าจะมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับจะมีคุณค่าราคาขนาดไหนสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์